โอ้โหแล้วผมเจอพี่แกอีกแล้วว่า ตาเมื่อกี้ผมเอาเกาหลีไปแล้วผมเจอพี่เอก ไม่รู้ว่าเขาเก็บแต้มกันไหมแต่ว่าเขารอดสี่ตอนนี้ต้องเอาคืนก่อน นะ ก็เป็น wesker พอดีถือโอกาสอัดคลิปพอดีเลยแล้วกันนะครับ ก็มาดู wesker ไล่คนเป็นงานตึงๆหน่อย ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เขากดสี่หรือยังแต่ตาเมื่อกี้เขามาสามคนนะครับ ก็เดี๋ยวลองไล่ดู ตอนนี้ wesker ผมจุติเก้านะครับ ยัง ยังห่างไกลกับคำว่า road to จุติร้อยอยู่ <laughs> จะพยายามให้ได้อยู่นะ รอกิจกรรมเค้กมา เดี๋ยวจะไปสะสมเค้กแล้วก็ มาเล่นดูแล้วกัน เอ่อผมจะพยายามเล่นรัดกุมนะครับ เจอรอยเท้าเหรอ อ๋อ อันนี้ใครอ่ะ อันนี้พี่เบนซ์ โหเขาวิ่งรอแมทหมูเลยวะ ไม่เข้าคือจบละ แบบนี้คือจบ โหยาวแน่นอนครับ แล้วตรงนี้มัน มันเป็นโซนล็อกเครื่องอ่ะ ผมไม่ไล่แล้วกันนะครับ น่าต้องไปไล่เครื่องดีกว่า ถ้าจะหวังเก็บสี่คนนะ คือถ้าแบบเก็บคนเดียวก็ไล่ได้อยู่ โห อันนี้น่าจะเป็นพี่เอกนะครับ ถ้าดู stream โห แล้วมันไม่ผ่าน โอ้โห ตรงนี้เครื่องดังว่ะ ฝืนเครื่องเหรอ อุ้ย นึกว่ามีไม้ตรงนี้ไม่ได้ดู งั้นโดนฟรีไปแล้วเนี่ย หลบทัน เชิงเหรอ อันนี้น้องยอน โอเค ถ้าได้น้องยอนฟรีอย่างนี้ผมต้องได้โจทย์แล้ว อันนี้ผมต้องไล่น้องยอนแล้ว ต้องซ้ำน้องยอนนะครับ ชึบ <laughs> hitbox แม่งโคตรแย่อะ
Playtime is over.
สวยไป พี่เอกน่าจะกลับไปปั่นเครื่องยอนแล้วก็ตอนนี้เนียนช่วยอยู่ น่าจะเนียนอยู่ตรงเครื่องนั่นแหละครับ ผมว่าอาจจะเป็นรถกระบะว่ะ โอเค น่าจะเนียนออกไปทางบ้านเล็ก อ๋อไม่ใช่ ตรงนี้ปั่นสอง บรรจ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
ปล่อยก่อนแล้วกันครับ เขาดึงเร็ว ผมต้องรีบไปซ้ำละ รีบทำเกมอย่างนี้ พอไหวอยู่ ถ้าซ้ำเร็วได้แขวนเร็วคือจบ กระทืบไม้ไวนะครับ เขาเรียกว่าไล่แบบต่อเนื่อง น่าจะมีแทงหลังอยู่แหละ ตีเนี้ย แล้วต้องมาดูนะฮะ ว่าจะยื้อได้ไหม ทางด้านของยอน
I'll see you dead.
แทงมาแล้วไปไหนต่อ โอเค กระทืบแล้วก็เดี๋ยวได้ชาร์จตามทันอยู่ ฮึบ มองหลังหน่อยไหม อย่างนี้แย่แล้วครับ คือตอนนี้ยอนโดนซ้ำเร็วสามเครื่อง เต็มที่ถ้าผมเอายอนตายได้ภายในสองเครื่องก็อาจจะรูปเกมผมจะดูดีหน่อย จังหวะนี้เขาต้องมารอ for ถ้ามีนะ น่าจะอยู่ใน เดี๋ยวผมจะลองแกล้งไปทางอื่น ผมว่าน่าจะวิ่งมาช่วยอยู่แหละ ทางซ้ายกลางอ่ะ เนี่ยน่าจะมาแล้วครับ ยังไม่มา งั้น แกล้งๆกัน งั้นก็ต้องมา ผมเดินไปเช็คเลยแล้วกัน อีกาบินมาแล้ว โอเค พี่เบนนะครับ อุ้ยเชี่ยมันเด้งไปไกลเกิน อู้แบบนี้คือจบ อย่างงี้ช่วยคนเดียวได้ อย่างงี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ งี้ก็ตีติดบอลโล่ไปก่อนนะ การเทรด แล้วก็ skill มา ถ้าไม่มองหลังก็แย่อยู่ เขาเรียกว่า diff diff ไปไหนวะ โอเค มีทีมงานมารอบล็อก แต่ถ้าบล็อกอะมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขา เขาอาจจะบล็อกแค่ทีเดียวแล้วไปปั่นเว้ย ถ้าผมว่าเขาเป็นงานอยู่อะตีพี่เอก แล้วผมปล่อยมือไปแล้วไง ยังไงจบผมก็ต้องรีบซ้ำอะ น่าจะปล่อยยอนเล่นแล้วหรือเปล่า อุ๊ย อย่างนี้ได้ โอ้โห เชี่ย โอ้โห แย่ละ อย่างนี้แย่ละ ซ้ำชาร์จจัด แต่ติดตัวแดงไปก่อนนะครับ โดด เพราะว่าถ้าวิ่งไปอ่ะ มันก็ไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นต้องโดดอยู่ละ เฮ้ย เดี๋ยว ถอนเสาวะเนี่ย ถอนเสาแน่เลย ผมไปแขวนเสาอื่นดีกว่า <laughs> ผมไม่ชัวร์ อ่า โดนถอนเสา แต่เครื่องติดเร็วอยู่อะ แสดงว่าเขาปล่อยยอนเล่นแล้วก็ไปปั่นไฟเลย เป็นการตั้งเกมใหม่ของเซอร์นะครับ บ๊อบไปก่อนแล้วกัน เจอพี่เอกแหละ น่าจะปั่นอยู่สายกลาง ผมต้องไล่พี่เอก ผมไล่พี่เอกบ่อยนะ ผมน่าจะจับ เนี่ยผมเขาจะเปเว้ย แล้วเขาจะโดดกลับ <laughs> เดี๋ยวพี่เอกติด ผมเริ่มจำลายวิ่งพี่แกได้แล้วอะ กระทืบไม้ครับ บีบโซน เดี๋ยวเขาจะเข้าบ้านเล็กงั้นอะ เขาไม่เคยเจอแบบนี้แน่เลย
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
ไอ้มุม แอล ที เนี่ยผมใช้ได้บ่อยมากเลย ไอ้กด skill มาแล้วก็ มาจากมุมใดสักทางหนึ่งแล้วก็ diff มาใช้ skill อะแต่ต้องใช้ skill โดนนะ ถ้าใช้ไม่โดนก็ <laughs> ก็จะวืด อุ้ยมีดิ้น hook เหรอ โอ้ทำเกมได้ดีเนี่ย ผมต้องไล่เครื่องอยู่ดีโอ้ยฉีกเลยเหรอ น่าจะพี่เบนงั้นน่ะ น่าจะสื่อสารกันแล้วว่ามาเครื่องนี้ อยู่แมททึบครับ หนึ่งว่ารอไม้อุ้ยแนนซี่แสดงว่า โอ้โหติด โอ้แบบนี้คือเอ้าวัดโอ้แล้ว อย่างนี้คือจบ จบอีกแล้ว เฮ้ย นิ่งว่ะ ตีสี่เหรอ นิ่งจัง ไม่เล่นแมททึบแล้ว ฉีก ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ แต่เหลือเครื่องเดียวแล้วว่ะ เขาปั่นกันไวอยู่นะ ปั่นกันคนละเครื่องเลยอะ ผมต้องแขวนเสาขาวว่ะ เครื่องขวาบนน่าจะได้เยอะอยู่อะ พี่เอกน่าจะดิ้นฮุกมาแล้วก็ปั่นขวาบนต่อ ไม่ก็ มีเสียงร้องครับ น่าจะแจ้งให้พี่เบนไปปั่นหรือเปล่า ก็ไม่ชัวร์ แต่น่าจะมีคนปั่นแหละขวาบน ไม่ก็ปั่นสองอ่ะ อุ้ย ฉีกมาแล้ว สกายเทค นี่ โอเค พี่เอกรอช่วย โอเค เข้าใจแล้ว แสดงว่าเมื่อกี้ พี่เอกน่าจะรอช่วยแล้วก็ปล่อยพี่เบนซ์ปั่น ตอนนี้เขาน่าจะฉีกไป regroup กันสูงเว้ย ผมจะ วิ่งไป ไม่ก็ regroup กันอยู่อะ ผมว่าน่าจะ ตรงเสา ใกล้ๆเสา ไม่ก็แม่นหมู แต่ว่าผมน่าจะมาดักพี่เบนได้อยู่นะ เนี่ยผมจะดักประมาณซ้ายกลาง ฮะ ผมเจอรอยเลือดว่ะ อุ้ยพี่เบนมานี่เร็วจังอะ อุ้ย มาเร็วมากเลย เขาฉีกมา โห ฉีกมาได้เร็วมาก แล้วผมไม่เจอแนนซี่อ่ะ เขาน่าจะฮิวเสร็จแล้วไปปั่นซ้ายบนแล้วเหรอ ไม่ได้ครับ ตอนนี้ผมต้องปล่อยรีเขา regroup ไปเลยอะ ต้องปล่อยพี่เบนซ์ไป regroup กับพี่เอกแล้วก็ฉีดสเปรย์ ผมต้องไล่แนนซี่ก่อนอะ งั้นเครื่องเสร็จแน่นอนครับ เขาน่าจะมาปั่นเครื่องเพราะว่าผมไม่เจอ เพราะปกติแล้วเซอร์มันต้อง regroup กัน โห แล้วเครื่องดังจริงๆด้วย ประมาณ โอ้เจอแล้วครับ ติดตัวแดงนะ ผมต้องพยายามใช้ skill แล้ว drift มาเลย โอ้โห drift ไปไกลอีกแล้ว สองจังหวะแล้ววันนี้ ตั้งแต่พี่เบนแล้ว อ่ะ แล้วยก skill เลย แล้วก็ไปป๊อปขวาบนตาม step อ่ะผมเข้าใจแล้วตอนนี้ น่าจะเนียนช่วยคนหนึ่งปั่นซ้ายบนคนหนึ่งนะ ถ้าดูจากสถานการณ์ตอนแรก เดี๋ยวผมจะลอง ผมต้องเอาคนที่มาเนียนช่วยให้ล้มเว้ย เดี๋ยวผมจะ ลองเข้าบ้านใหญ่แล้วกัน ตอนนี้ผมว่าเขาน่าจะเนียนๆอยู่ แอล ที อ่ะ แล้วผมก็กลับมาเลย วิ่งมาแล้ว วิ่งมาช่วยแล้ว ช่วยเลยปะ ยังไม่ช่วยเหรอ มาแตะเครื่อง ผมต้องบีบลายนี้ว่ะ พี่เอก ไม่พับ นิ่งจัด อื้อหือ ตีไม่โดนด้วย เขามาช่วยคนเดียวแน่นอนครับ โห แล้วช่วยคนเดียวได้ด้วย อย่างงี้ผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าพี่เบนซ์น่าจะปั่นอยู่ โห ไล่พี่เอกไม่ดีครับ มันจะได้แขวนใหม่ ผมต้อง เยี่ยม อย่ามีทางหลังนะ โอเค สวยอยู่ โห แขวนเสานี้เลยแล้วกัน แล้วผมต้องรีบไปซ้ายกลางอ่ะ ไม่รู้จะไปทันหรือเปล่า โห เครื่องติดแล้ววะ เล่นเป็นงานจัด แสดงว่าเชื่อใจ ผมน่าจะเต็มที่น่าจะได้อีกหนึ่งนะ เพราะว่าเมื่อกี้เขาติดใกล้ประตูเลย แล้วอีกคนหนึ่งก็อยู่ประตูนี้แล้วด้วยอ่ะ งั้นขอเป็นพี่เอกแล้วกัน นะ <laughs> ปล่อยพี่เบนซ์ไปก่อน อ่า โห มีโฮมแน่เลยครับ ถ้ากล้าวนแบบเนี้ย อุ้ย โอ้โห โอ้โห มันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ โอ้โห งี้ผมใช้ skill ตั้งนานแล้ว ผมไม่ไล่วนๆให้เสียเวลาหรอก โอเค ความรู้ใหม่ <laughs> แย่เลย ถ้าผมทำแบบนี้ได้ตั้งนานนะ น่าจะปิดเกมเก็บสี่ได้อยู่นะ โอเค ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ หากใครชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up.